ฟางเส้นบางๆถักทอประสานเป็นรัง ใบไม้เป็นดังหลังคา
อย่าให้ฉันทำอีกเลย ฉันไม่ทำแล้วนะ ฉันเหม็นคาวเลือด ฉันเหม็นคาวเลือด ไม่จริง เธอต้องสูดดมมันด้วยความพยาบาท แล้วเธอจะรู้มันหอมหวาน
ท่านผู้ชมครับนั่นก็เป็นภาพผลงานของนักแสดงเรียกว่ามากฝีมือนะ
ค่ะ
ต้องบอกว่าเป็นนักแสดงตัวแม่ของวงการบันเทิงต้องบอกเรื่องไหนนะไม่เคยทำให้แฟนๆผิดหวัง
ถูกต้อง ดังทะลุเปรี้ยงปร้างตลอดเวลา
ต้องบอกอย่างนั้น
แล้ววันนี้นะคะเธอก็ให้เกียรตินะคะ
อืม ครับ
มาร่วมกันย้อนวันวานกับเรานะคะ ขอเสียงตบมือให้กับพี่นกสินใจเปล่งพานิชค่ะ
ครับ
บางๆถักทอประสานเป็นรัง ใบไม้เป็นดัง
สวัสดีครับ
หลังคา
สวัสดีครับเชิญเชิญเชิญแม่ครับพี่ครับนี่เมื่อกี้เปิดเพลงตอนเปิดตัวเขาเห็นไหม
ฟัง
บางเส้นบางๆที่เออเออเออจำ
กุ๊กกิ๊กมาก
ถักทอประสานเป็นรังใบไม้เป็นดังหลังคานี่
ไม่ได้แล้วจำได้แค่นี้ ชื่อเพลงทอฝันใช่ไหม
ทอฝัน
เพลงทอฝันนี่เป็นเพลงที่ร้องไว้เมื่อหลายปีก่อนต้องบอกอย่างนี้นะฮะยี่สิบเห็นไหมแต่ตามคลื่นวิทยุนี่ยังขอเพลงนี้มาอยู่เลยนะรู้สึกยังไงที่แบบเฮ้ยเวลาผ่านมานานแล้วเพลงนี้นะยังมี
ยี่สิบปีแล้วค่ะ
อมตะอมตะ
คนเออ
อ๋อเพราะว่ามันไม่มีชุดใหม่ออกมาไงคะ
โทรมาขอ มา
ไม่ใช่
แสดงว่านี่ต้องได้รับความนิยมเนี่ยใช่ไหมรู้สึก
ใช่
ค่ะ
ไงบ้างกับกับที่แบบว่าเฮ้ยแฟนเพลงยังคงแบบ
ยังได้ยินเพลงของเราอยู่ใน
ก็
ชาร์ต
ชื่นชอบอยู่อย่างนี้
ดีใจอะค่ะตอนนั้นที่ร้องเพลงนี้ยังรู้สึกว่าเพลงมันเด็กไปไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอมาถึงตรงนี้ก็แบบเออมันยังอยู่ได้นะ
อืม อืม
นอกจากเพลงนี้แล้วนะคะ
ฮะ
ยังมีผลงานต่างๆอีกมากมายนะคะ ซึ่งยังอยู่ในใจของคุณผู้ชมเรามีมาให้ดู
อ่า
อ่า
นาน
โอ้โห
ครับนวลเลย
หมอไปจดทะเบียนกันหนังนั่นทำไมอ่ะ เสียใจมากเลยที่หมอทำกับนวลแบบเนี้ย
เราสิ้นสุดกันแค่นี้
น้องปอม เหมือนลูกสาว
มือหมอเย็นเย็น
หุ่นอย่างนี้เลย
เป็นอะไรหรือเปล่าคะ ไม่สบายหรือเปล่า
อ่า
โอ้โหนี่เรื่องนี้ โด่งดังมากๆนะ
โด่งดังนะ
แล้วก็เรื่องนี้นี่ใครใครไม่ได้ดูนี่เรียกว่าตกตกยุคเลยอ่ะตอนนั้นอ่ะนี่ตัดจากหนังมาแล้วกลับมาหน้าเขานี่เอ
เหมือนเดิมเลย
อ เอ
สวยกว่าเดิม
อเนี่ย
ตอนนั้นอายุสิบเก้าค่ะ
เออ
น้ำหนักหกสิบค่ะ
แต่เขายังมี baby fat เนี่ยตอนนั้นน่ะ
มากเลยค่ะ
ใช่ไหมยังมี baby fat เลยแต่ว่าโครงหน้าเนี่ยโอ้
เก้าเองเหรอ
ใช่สิบเก้า
โหสินใจอ่ะนะ
เหมือนลูกสาวมากเลยอ่ะ
เหมือนน้องบอมอะเหมือนน้องบอมเหมือนลูกสาว
ก็แง่สิลูกคุณเนี่ย
แล้ว
โอ้
แสดงว่าพี่นกผมหยิกอย่างนั้นสิ
ใช่ก็ไปดัดนะคะคือดูดูตอนนั้นไม่มีใครแต่งหน้าทำผมให้ต้องทำเองนะคะก็จะดูรูปแม่แม่แบบรูปเก่าๆอะค่ะในยุคนั้นก็แบบผมก็จะหยิกๆก็ไปดัด
อืม ให้ให้เข้า character เหรอ อืมอืม อืม ฮะ อ่
ไปดัด
ไปดัดทำแบบนั้นอะไรอย่าง
า
อ๋
เงี้ยค่ะ
นี่กระแสตอบรับเป็นไงบ้างตอนนั้น
อ
เรื่องนั้นต้องถือว่าเป็นผลงานแบบสร้างสร้างชื่อค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วนกอยู่มาประมาณสี่ปีแล้วถึงได้มีโอกาสเล่นเรื่องนวลชวี
ฮะ ฮะ อืม
แต่ว่ามันเป็นภาพยนตร์เรื่องในยุคนั้นที่แบบลงทุนสูงอะค่ะเป็นหนัง sound on film
อืม อืม
ถ่ายแบบว่าคือผู้กำกับก็ใหม่นักแสดงก็ถือว่าใหม่ก็ถือว่าเป็นบทที่แบบได้แสดงความสามารถเต็มที่
อืม
นะ
ในในในยุคนั้น
แต่เรื่องนี้เล่นแล้วได้รางวัลเลยนะ
ค่ะ
อืม
เป็นรางวัลแรกของจากภาพยนตร์หรือเปล่า
ก็ได้ ใช่ค่ะ
อ่า
ตุ๊กตาทอง
แต่ต้องบอกว่าคุณนกนี่งานเยอะนะอย่างภาพยนตร์คุณก็มีนะ
ค่ะ
ละครคุณก็มีนะ
ค่ะ
เวทีคุณก็มีนะ
ค่ะแต่ตอนนี้ค่ะ
โอ้โห
มีอะไรที่คุณไม่ทำบ้างฮะ
ทนกันมาก
มีอะไรที่ยัง
ตอนนี้ทน
มีอะไรที่คุณไม่ทำบ้างฮะเนี่ย
มีอะไรที่ยังไม่ได้ทำดีกว่า
เออ
เหลือผู้กำกับแล้วค่ะตอนนี้
เออคิดไหมคิดไหม
โอ้พี่นก
อยากร่วมกับแบบไหนมาที่ที่เด็กที่แบบคุณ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 อยากทำก็คือเวที
พี่นกพี่นก อ๋อ
หรือว่าหรือละครหนัง
หนังค่ะภาพยนตร์ใช่
อ๋
ภาพยนตร์เพราะเพราะ
อยาก
อ
ชอบภาพยนตร์มากกว่าแบบเหมือนเกิดมาจากภาพยนตร์นะคะแล้วรู้สึกว่าเวลาเล่นหนังแล้วมัน
อ๋อ
มันมันได้อะไรเยอะมันชัดดีอะค่ะ
ตอนนี้กลับมาเล่นภาพยนตร์นะฮะอีกครั้งหนึ่งนะ
ค่ะ อ๋อ
เรื่อง Who Are You ใครในห้อง
ใช่
แล้วลูกพี่เรียนที่ไหนครับพี่
จะลงได้เรียนอะไรหรอก ต้นเขาอยู่ที่ห้องหรือเปล่าคะ
อยู่ ถามทำไม
หนูแค่อยากรู้อะค่ะ
พี่คิดว่าเขาอยู่บนห้องอยู่ป่ะ
บอกว่าบทบาทนี่ไม่เคยเห็นมาก่อนเรื่องนี้รับบทเป็นอะไรฮะ
เป็นไงอะ
คือในเรื่องชื่อนิดานะคะเป็นเป็นผู้หญิงที่แบบครอบครัวชั้นกลาง
ฮะ
มีปัญหาในครอบครัวสามีเจ้าชู้แล้วก็มีการทะเลาะเบาะแว้งในครอบครัวบ่อยแล้วก็เป็นแม่ค้าขายซีดีโป๊ปักจัดเกรี้ยวกราดใช้
อืม จ้ะ
อืม
อารมณ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เป็น character แล้วก็ในเรื่องนี้ก็คือจะแบบมีครอบครัวที่มีปัญหาลูกลูกก็จะขังตัวเองอยู่ในห้อง
อ๋อ อ๋อ
แล้ววันหนึ่งก็ไม่ออกมาอีกเลยห้าปี
อืม
อ๋อ
มันก็เกิดเรื่องราวขึ้นว่า
อ๋อเหรอ
ใครคือคือห้าปีเนี่ย โอเคอาจจะเป็นลูกหรืออาจจะไม่ใช่ลูกก็ได้
ฮะ อ๋อพอห้าปีแล้วมันครั้ง
คือเราไม่รู้ว่าหลังหลังประตูบานนั้นคืออะไรแล้วก็
ค่ะ
อืม
ตัวละครมันแบบมันจะค่อนข้างมีมีมิติในตัวเองมีอะไรจิตจิตนิดหน่อยแต่ทำยังไงที่แบบผู้กำกับแบบว่าไม่อยากให้คนแบบรู้สึก
อืม อืม
อืม
ให้ดูเหมือนธรรมดาแต่ไม่ธรรมดา
อืม
โอ
อืม
ดูไม่มีอะไรแต่มีอะไรเงี้ยโอ้โหมันก็
้
อืม
แบบ
ยากนะ
เอ้ผมว่า
ประมาณไหนดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่แต่ผมว่าลักษณะนี้คุณไม่น่าจะหนักใจผมว่าคุณหนักใจเรื่องเป็นแม่ค้าขายซิลิโฟมมากกว่า
ใช่ค่ะ
ทำไมอ
เฮ้ย
ต้อง
ทำไมคะ
คุณต้องไปเวิร์กช็อปไหมคุณต้องไปเวิร์กช็อปไหม
ใช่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 
ต้องไปดูไหมคะ
คุณต้องยังไง
พอพอรู้ว่าเป็นแบบแม่ค้าขายซีดีโป๊ะโอ้เอางั้นเลยเหรอแล้ว
แล้วไงคุณไป research ข้อมูล
แล้วมันจะต้องยังไง ไปอ่ะ
ไปไหม
ไปใช่ไหมอ่ะ
โทรถามน้องเฮ้ยที่ชอบไปซื้อซีดีเนี่ยที่ไหน
เอ้ย
น้องที่เอ็กแซ
อ๋ออ๋ออ๋อ
คือ คือไม่ได้ซีดีประเภทนั้นแต่แบบว่า
เฮ้ยหนังโป๊อยู่แถวไหนวะอ่า
ก็อยากจะรู้ว่าอะไร
ไม่ได้หาซื้อซีดีคือ
อ่า
อ๋อ
ไปดูว่าเออเวลาไปซื้อไปซื้อที่ไหนอยากไปดูว่าเขาขายยังไงอยากได้บรรยากาศใช่ไหมว่าแบบหลายๆอาชีพที่เราเล่นแบบเราไม่เคยเป็นมาก่อนเราไม่รู้อะค่ะเราจะจะไปยืนแบบว่า
อืม อ่า อ่า
ซื้อซีดีไหมคะไม่ได้ขายขนม
อ๋อไม่ใช่นะ
เออใช่
บัวลอยนะคะอะไรอย่างเงี้ยก็เออ
ใช่เออเออ
เป็นแม่ค้าก็คงอีกแบบหนึ่งก็อยากดูอะไร
อีกแบบหนึ่ง
อ่ะในเรื่องนี้ยังบอกอย่างที่บอกนะฮะไม่ได้มีคุณนกคนเดียวต้องมีคนอื่นเล่นด้วย
ต้องมีลูก
ถูกค่ะ
ไม่ใช่เขาเล่นกับประตูอย่างเดียวนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
นะฮะ
ค่ะ
มีคุณนกแล้ววันนี้นะฮะก็เชิญดาราอีกหลายๆท่านมาที่ที่ร่วมกันแสดงในเรื่องนี้นะครับมาด้วยนะฮะคุณบีธีรพงศ์คุณตาลกัญญาแล้วก็น้องสตาร์บัคครับเชิญครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับครับเชิญฝั่งนี้นะครับพี่
สวัสดี
อ่าน้องตาลคุณบีพี่นกครับมา ส่วนคนนะสุดท้ายฮะคุณสตาร์บัค
อ่า ตาบัก
ครับ
นะครับเรื่องนี้เป็นพระเอกเลยนะคุณสตาร์บัคใช่ไหมเป็นพระเอกป่ะ
เออก็คลับคล้ายคลับคาว่าจะเป็นนะฮะ
นี่ นี่
เล่นเล่นเล่นเป็นอะไรอ่ะ
นี่ลูกลูกค้า
เล่นเป็นอะไร
อ๋อลูกค้าอ๋อเนี่ยโอ้โหเขาถึงเลือกคุณแน่ห้น้าตาหน้าซื้อหนังโป๊เนี่ย
โอ
เกรงไหมเกรงไหมเขาฉากกับพี่นก
ก็เก่งอะครับพี่เพราะว่าเป็นเรื่องแรกด้วยครับแล้วก็พี่นกเขาก็เป็นนักแสดงรุ่นใหญ่แล้วฮะแล้วผมก็เพิ่งมาเล่นนะฮะ
โอ้ คุณใช้คำว่ามากความสามารถดีกว่าไหม
มากความสามารถ
พี่ก็อาจจะเคืองได้นะ เข้าฉากครั้งแรกเป็นไง
ก็เอ่อท่องบทเป็นอย่างดีฮะ
กี่เทคกี่เทค อ่าท่องบทไปอย่างดี
อ้าวแล้วทั้งหมดแล้วเป็นไงคะ
ท่องบทเป็นอย่างดีตั้งสมาธิกับบทเป็นอย่างดีประมาณสี่ห้าบรรทัดไม่เยอะฮะ
บทกี่บรรทัด อ่า
แล้วเป็นไงคะ
แล้วไง
ลืมฮะ
แล้วมีพี่นกพี่นกเขาแนะนำการแสดงอะไรให้เราไหม
เขาบอกเอ่อตั้งสมาธิดีๆก่อนนะคะอ่า
จ้ะเพราะ
อ่า
แล้ว
เจ็ดเทคแล้ว
เจ็ดเทคแล้ว
เทคที่แปดเนี่ย
คุณเล่นนี่เจ็ดเทคเป็นประจำอย่างเงี้ยเหรอ
ฮะ
เขาสตาร์ทที่เจ็ด
สถานที่เจ็ดเลยเหรอ
อ๋อสตาร์ทที่เจ็ด
ค่ะ
วันนั้นเอ่อหกเทปก็ดีใจมากเลยฮะ
เหรอเห
โถ
ดีใจ
รอฮะ
พระคุณ
ตื่นเต้นเพราะสินใจป่ะตื่นเต้นเพราะสินใจอย่างเงี้ยเหรอ
ก็โหมีส่วนมีส่วนเหมือนกันครับอืมถ้าแบบเป็นรุ่นรุ่นเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยฮะมันก็เหมือนแบบเออเราก็คิดว่าเขาเป็นเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยฮะแต่นี่เออพี่นกผมก็คิดว่าเขาเป็นรุ่นพี่แล้วก็แบบ
เหรอฮะ อ่า อ๋อ
มันก็เลยแบบมีความเก่งบ้าง
แต่เขาไม่ได้เจอคนอื่นเลยค่ะเขาเข้ากับนก
อ๋ออ๋อมาซื้อหนังโป๊กันอย่างเดียวเลย
อย่างเดียวเลย
เจ้นี่ก็เจ้นี่ก็ขายหนังโป๊อย่างเดียวเลย
เจ๊เจ๊มีลูกค้าคนสำคัญคนเดียวเลย
คุณสตาร์บัคนี่เขาตื่นเต้นมากเพราะเขาถือว่าเป็นนักแสดงใหม่ด้วยเข้ากับพี่นกนะคะแต่มีอีกท่านหนึ่งที่ตื่นเต้นเหมือนกันนะคะ
อ่า ใช่ใช่
นั่นก็คือ
ใคร
พี่บี
เฮ้ยพี่พี่พี่เล่นกับเขามาแล้วไม่ใช่เหรอเคยแสดงอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
พี่บีก็ตื่นเต้นมาก
เคยฮะ
ยังมีตื่นเต้นอีกเหรอพี่
ขนาดนั่งอยู่นี่ยังตื่นเต้นเลย
ไม่
ทำไมพี่
เออ เขาเป็นนักแสดงแบบดราม่ามากๆเป็น
ฮะ อืม
เป็นนักแสดงแบบละครเวทีเพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องแบบ
ฮะ
มีอะไรบางสิ่งบางอย่างมี power เขาเรียกเป็นเป็น inner อยู่ข้างในเนี่ยเราคิดว่าตรงนี้เป็นสิ่งที่แบบค่อนข้างที่จะน่ากลัวอยู่เหมือนกันเพราะทำให้เราเกรงตลอดเวลา
อ๋อ
นี่เขาไปหาพี่น้อยก่อนล่วงหน้าสองวันก่อนจะเข้าฉากนกนะ
หม่อมน้อย
เหรอ
โดยเฉพาะเลยอ่ะ
เหรอคะ
ว่าผมถามว่าไงพี่
ให้หายใจก่อนฮะสอนหายใจแรงๆ
ให้ให้เขาหายใจไว้
ให้ฝึกหายใจ
หายใจแล้วก็ฝึกสมาธิ
ค่ะ
ทำให้จิตใจสงบแต่ก็ไม่ work ครับ
ก็ยังตื่นเต้นอยู่ดีใช่ไหมคะ
ช่วยอะไรไม่ได้
โธ่
โธ่
ตื่นเต้นกันหมดเลยอ่ะ
เฮ้ยคุณรู้สึกไงเนี่ยคนอื่นเข้าใจคุณแล้วเขาตื่นเต้นเขากลัวแต่เขากลัวแต่กลัวคุณได้ไงเนี่ย
ไม่หนูไม่รู้อ่ะหนูไม่รู้ว่าในสายตาพี่เขามองไงแต่ว่า
อ่า อือฮึ
คือทุกครั้งที่พี่บีมาเข้าฉากเรื่องนี้เนี่ยคือมันเป็น
ครับ